X-Motion เร็วๆนี้
พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถสปอร์ตรุ่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือรุ่น ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ เอฟ หรือ ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ เอส เอส ซึ่งเราได้มีการเกาะติดความเคลื่อนไหวมาอย่างใกล้ชิดในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ล่าสุดนะครับได้มีการเผยแพร่หนังโฆษณาแบบ teaser ผ่านทาง YouTube ของ Modern Pixel ที วี ทำให้เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่า Honda กำลังเตรียมแผนจะเปิดตัวเจ้า ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ เอฟ คันนี้อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหนังโฆษณา teaser ชุดนี้คาดว่าจะมีการเผยแพร่อย่างเป็นทางการในช่วงอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ โดย Honda ให้สโลแกนรุ่นนี้ว่า X-Motion Everyday Extraordinary ซึ่งก็หมายถึงอารมณ์ที่ทำให้ทุกวันนั้นมีความเป็นพิเศษอย่างมาก โดย Honda ต้องการจะสื่อให้เห็นครับว่าการขับขี่เจ้า ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ เอฟ นั้นจะให้อารมณ์ที่มีคุณค่าทุกๆวันครับ จุดเด่นที่ Honda นำเสนอผ่านทางโฆษณา teaser ชุดนี้ก็คือเรื่องของชุดจานเบรกหน้า ดิสเบรกหน้าแบบ Radial Mount ที่มาพร้อมกับ Upside Down หน้าขนาดใหญ่ ไฟหน้าทรงกลมนะครับมี แอล อี ดี ฝังอยู่ด้านในทั้งหมด หก ดวงด้วยกัน โดยภาพแรกของหนัง teaser ชุดนี้ก็คือชุดฝาครอบถังน้ำมันนะครับ แล้วก็ยังมีเบาะนั่ง สอง ระดับนะครับ รวมถึงชุดไฟท้าย แอล อี ดี รวมถึงไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี เช่นกัน ถัดมาก็คือสวิงอาร์มอลูมิเนียมอลลอย ปลายท่อปาดเฉียง รวมถึงคาลิปเปอร์เบรกหลัง แล้วก็จานเบรกแบบคลื่น โดดเด่นด้วยไฟหน้าทรงกลมและมี แอล อี ดี ด้านในทั้งหมด หก ดวงด้วยกันนะครับ นี่คือจุดเด่นที่หลายคนบอกว่าเป็นจุดขายสำคัญเลยทีเดียวครับ นอกจากดีไซน์ที่มีความแปลกแตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมาแล้ว Honda ยังมีการออกแบบเครื่องยนต์นะครับ เป็นบล็อกใหม่ล่าสุด ให้พลังแรงม้าแรงบิดที่เหนือกว่าใคร สมรรถนะยอดเยี่ยม อัตราเร่งดีนะครับ แล้วก็มีฐานล้อที่สั้น ให้ความคล่องตัวในการขับขี่ในเขตเมือง กระชับด้วยท่านั่งที่ให้ความเท่แตกต่างจากสปอร์ตก้มหลังทั่วๆไป กำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนั้นยังไม่ทราบได้ในขณะนี้ แต่เชื่อว่าหลังจากการปล่อยหนังโฆษณา teaser มาแล้ว ไม่เกินหนึ่งเดือนจากนี้ไป เราได้เจอตัวจริงกันอย่างแน่นอนครับ เรื่องของราคาค่าตัวนั้นนะครับ หลายคนสอบถามกันเข้ามาว่า ราคาจะแพงมากหรือไม่อย่างไรนั้น บอกได้เลยว่านะครับไม่แพงไปกว่า Yamaha M-Slaz หนึ่งห้าศูนย์ คู่แข่งที่ Honda เล็งเป้าหมายไว้อย่างแน่นอนครับ ขณะนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่ารถสปอร์ตเปลือย หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี นั้นจะมีการปะทะกันอย่างดุเดือดในช่วงนับจากนี้ไป เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ